สตาร์ดราก้อนเวิร์นะครับ
กับ
และ
ดราก้อนเวิร์นกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าดราก้อนเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
เริ่มก่อน
charge and draw call นักรบอเนกประสงค์ตัวนี้มี skill แต่ว่าใช้ไม่ได้ณจุดนี้ call ไปที่ช่องกลางเพราะมี move
โอเค
โอเคครับ2 cri ตีก่อนไม่พูดเยอะนี่แน่
ไม่ป้องกัน
โอเค
เหลือ8เขา turn รอ
call ไปที่สนามข้างๆ
charge and draw มังกรผลึกเขียวซีดลูจ่าย2 gauge และได้ soul guard จากเกาะ มิสเตอร์ดีเซตติ้งเข้าสู่ soul
โอ้ มาอีกแล้ว การ์ดโคโด
อันนี้ไม่ถูกถอด soul นะครับใบนี้ไม่ถูกถอด soul แล้วก็เมื่อการ์ดนี้อยู่ใน soul โจมตีจะได้ gauge หนึ่งนะ ตี2ทีก็ได้แค่ gauge เดียวนะใน turn หนึ่ง มังกรผลึกขาว releasing ถ้ามีไซส์3อยู่จะได้จั่ว
จัว
นี่ enchantment ได้ gauge และถ้ามีไซส์3อยู่จะได้จั่ว
รัวๆการ์ดซับอย่างดี
มังกรผลึกของหวานจ่าย1 gauge
นี่ตาแรกจริงเหรอนี่ตาแรกจริงๆเอาซับจริงเลย
ได้ soul guard แล้ว ช่องกลางจะได้บวก power defense อย่างละพันแล้วก็การนี้ถ้ามีไซส์3อยู่ไซส์จะลดลง1
อันนี้จะ defense เท่าไหร่กัน
อันนี้ defense 6,000 ครับ
โอเค
defense ฝั่งนั้นเท่าไหร่นะ
4,000
defense 4,000 เอาโจมตีเลยโจมตีแล้วทำลาย monster 1ใบเลยถ้าเรามี life
ตีแล้วทำลายเลยใช่ไหม
7หน่วย ใช่
ตีแล้วทำลาย
ทำลายเลยปุ้ง
โอ้โหจบ
ได้1 life ไอ้ 1 gauge โจมตีอีกทีหนึ่ง
ได้หนึ่ง gauge โจมตีอีกทีนึง การ์ดด้วยโล่ โล่เขียวพุ่ง
โอเค ตี1 cri
ลาดหนึ่ง
ตี2 cri
สองขีด
จบ turn
จบเจอก็เป็นจั่วแสงก็ขอชาร์จ หนึ่งจั่ว คอที่ช่องกลาง สุดยอด
ช่องกลาง
คอบัตบัดดี้คอ ตีคอ มังกรสายฟ้าผู้คืนชีพบัต โอเคประกาศ skill นี้เมื่อมี จักรพรรดิใบอื่นเข้ามาได้ gauge ได้จั่ว
ได้ gauge ได้จั่ว
โอเคbattle phase
buddy เขาออกแล้วนะ
ไม่ได้ call แล้วโอเค battle อันนี้ defense เท่าไหร่
defense 6,000 ครับ
6,000 7แรงเวอร์นี่กันตีตัวนี้
อันนี้พลังโจมตีเท่าไหร่
2 3,000และแจกคลิกให้นี่
นี่ Prism Amulet บวก defense เป็น defense 4,000 ครับ เข้าใจครับ
ขอด้วย
อ๋อ
แลกกันคนละใบ
โอเคโอเคเอาไปเสีย
แลกกัน
soul guard
อยากเสียการ์ดเลยไปโซใบแลกคนละใบ
อ๋ อได้แลก soul นะแลก soul โอเค
แลกกัน ซ้ำใบเดิม
ไปก็ได้
โอเคผ่าน turn ครับ
เข้า turn stand and draw charge and draw อันนี้มังกรผลึกขาว มังกร นี่โจมตี
ตีทำลายแต่ไม่ถูกทำลาย
ไม่ถูกทำลายใน turn ใคร
ใน turn ตัวเองงั้น
<laughs> อ่ะตี สองคีทำลาย
สองคี สองคี
ได้เกรดหนึ่ง
อันนี้คีเดียว
อันนี้คีเดียว สองคีกันไว้
โอเคสองคีปะปะ
ตีอีกทีหนึ่ง
อากาศดอกนี้ได้เกต
โอเคอาตีหนึ่งคี
รับหนึ่ง
ตีหนึ่งคี
รับหนึ่ง
จบ turn
จั่วขอแสงเลเซอร์ได้แล้ว item
โอ้โห
จ่ายหนึ่ง gauge
เซ็ง
กว่าจะมา
ก็จะมาแล้วก็คอบัตเลย
ไรห้า
มังกรจอมมารบัตไลห้า ลดสักหนึ่งได้ไหมไม่ได้บัตรคอ โอเคช่างมัน ต้องเล่นนี่เต็มที่
ไม่แพ้ดับเบิล
battle skill เมื่อ battle ก็ได้ double attack แต่ว่าไม่ต้องใส่ item ก็ได้ double attack โอเค
แล้วก็อะไรนะ
ถ้ามี life
ทำลาย monster นะ
ไม่ใช่อันนู้นอีกตัวหนึ่ง
เอาทำลายสี่ถึงจะได้ทำลาย monster ป่ะ
ใช่ไม่ตัวเก่าตัวนี้ตัว buddy
อ๋อ
ถ้า life สี่ต่ำกว่าจ่าย gauge ทำลาย monster
ได้ทำลายบัดดี้
โอเคไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
โอเค battle
battle
ตี double attack นี่กันเท่าไหร่
5,000
อ่ะตีเลย
โซกะ
ตีสองก่อน double attack
อันนี้ จ่ายหนึ่ง gauge ยิงหนึ่ง life
โอ้โห เอาสี่ได้เลยเนี่ย skill ติด
ก็ไม่ได้ไม่มันจบไปแล้วฮะ
อ๋อ เมื่อเริ่มต้น attack phase ใช่จบแล้ว
มันเลยการเริ่มต้นไปแล้ว
จนจบ turn นี้โอเค เสียดาย อ่ะ ตีนี่ดีกว่ามี skill
แล้วก็
โอเคผ่าน
เข้า turn draw Charge and draw
นี่มันคุ้นๆนะมันอีก
Mystery Setting อีกรอบหนึ่ง
มาอีกแล้วเหรออยากได้เกต
เข้า gauge ไปนี้อีกรอบหนึ่งมังกรผลึกขาว
มาบ้านะ มาอีกก้อนหนึ่ง
โจมตีทำลาย
บัต สองที
ตีสองได้สอง gauge ก่อน
ตายไม่มีอะไรแล้วหมดมือ
ไม่มีแล้ว เมื่อกี้นี้ถูกทำลาย กี้
อาตูล่าไม่ออกอ่ะ
อ๋อกี้ถูกทำลายเนอะลืมบวก life ใบนี้ลืมบวก
อ๋อลืมบอกแล้ว
life เนอะ
แข็งแกร่ง
ถูกทำลาย
อาตูล่าไม่ออกอ่ะอะไรอ่ะ
นี่ไงบัตรออกมาแล้วอันนี้เอาโดลาไม่ออก
บัตออกมาบัตได้ออกบัตไม่มี item โอเค
ไม่อาจจะได้
อันนี้โดลาไม่ออกตัวนี้เก่งอ่ะ
มันเก่งเก่ง
บึ้มบึ้มรัวๆเลย
เอามาแทนอาตูล่าได้ในยามจำเป็นอ่ะ